พี่พี่ได้ยิน เก้งลองไหมเก้งเก้งเก้ง โอ้โหหาจับผมเยอะเลย สวัสดีนะครับสวัสดีครับอยู่กับผมกะเหรี่ยงบนเขานะครับวันนี้นะครับผู้จะพาพี่พี่ เอฟ ซี เข้าไปในยามป่าลึกนะครับไม่รู้ว่าวันนี้ผู้จะไปนอนที่ไหน ไปทำอะไรนะครับรอลุ้นกันนะครับพี่พี่ก็เพราะว่าผมมา นานแล้วนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีที่พักที่ ที่ที่ผมจะพักเลยนะครับพอผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปหาที่นอนที่ไหนนะครับเรารู้กันว่าผมจะไปเจอต้นไม้ที่ผมชอบแล้วผมจะขึ้นไปนอนบนต้นไม้สูงๆนะครับเพราะว่า ผมว่าผมจะมามาทำที่พักนะแต่ทีนี้ดูผมฟ้ามันอยากอากาศก็โห มามืดแล้วนะครับพี่ๆได้ยินฟ้า ฟ้าร้องไหม นี่นะครับโอ้โห ผมมาเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วนะแต่ว่าผมมามันระยะทางค่อนข้างที่มันจะลำบากหน่อยนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปกันเลยนะครับ เป็นลุง เป็นร่องน้ำไป ร่องน้ำนะ โอ้โหต้นไทรต้นใหญ่เบ้อเลยนะอายุกี่ร้อยปีก็ไม่รู้สิบปี ต้นเนี่ย โอ้ สูงมากเดี๋ยว ไม่มีสัตว์อะไรมากินเลย นี่นะครับพี่เพียบสินี่มันคือหลุมบ่ออะไรก็ไม่รู้ เขาทำพลอยหรือเปล่า ก็ไม่รู้เขาเรียกว่าไงก็ไม่รู้ครับ ทำทำพลอยแล้วน่าจะใช่เลย เนี่ย ว่าผมก็เข้ามาในป่าอย่างเช่นเคย ครับก็ดู โอ้โห มันเป็นหลุมเป็นบ่อเลย จะป่าช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ในเพจจริง เพราะว่า เข้ามาในป่าป่านี่ป่า มาเลยก็แต่ว่ายังมีน้ำอยู่เมื่อก่อนนี่เขาทำ เขาเรียกว่าทำทองหรือเปล่าเขาไม่รู้นะทำแร่หรือเปล่า นี่นะคือจริง นี่นะครับโอ้โห คุกคุกแบบน้าดูเลยนะมา ใช้ใช้อะไรก็ไม่รู้ เขาใช้เครื่องหรือเปล่าเขาพูดกันมันนี่ โอ้เป็นเป็นรูแล้วก็พวกมิ่งหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นหลุมมิ่งนี่ ที่ดูดิ น่าจะมีตัวหรือเปล่าเพราะว่ามิ่งนะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะพี่ดูดิ โอ้โห โอ้โหสวยมันก็สวยดีนะครับเขาเรียนหินเลยเอ้ยเรียนคนเนี้ยไว้สวยมากเลยพี่ เก็บติดดูดิ นี่ครับ หญ้าอะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนดูดิ เมื่อใบขมิ้นเลยแต่มันไม่ใช่ขมิ้นนะอยู่ในป่านี่นะ ไม่ใช่ขมิ้นครับ แต่สวยมากเลย ตรงนี้พี่ ฟางก็ร้อง ฝนจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้ ตอนนี้นะครับพี่ๆผมก็ได้มาถึงในป่าลึกแล้วนะครับก็ ผมว่านะผมจะพาที่นี่เลยนะครับผมจะทำกับข้าวก่อนผมไม่รู้ว่าฝนจะมาหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ สัมภาระผมที่พูดออกมาก็ผมยังไม่เอาลงนะครับผมจะเก็บวันนี้แหละจะเอาลงแล้วผมจะหาทำกับข้าวก่อนไม่รู้ว่าผมจะไปดู ที่พักที่ไหนผมจะไปนอนบนต้นไม้แล้วยังไงก็ รอให้ผมหุงข้าวหุงปลาเสร็จก่อนนะครับ ว่าผมยังไม่ได้กินข้าวเลย วันนี้นะครับเช้าวันนี้ก็เอาวันนี้ก็ผมก็เดินมามาทั้งวันแล้วผมจะ รีบหุงข้าวก่อนนะครับรอให้ผมหุงข้าว กินข้าวกินปลาเสร็จก่อนแล้วผมจะไปหาที่พักนะครับเอาเพิ่มที่เวลานะครับ อือฮึ นี่นะครับพี่ๆต้องรีบหุงข้าวก่อนเพราะว่าฝนจะมาแล้วโอ้ยไข่ไก่หมดเลย ตายตาย ตายได้ไงวะโอ้ย ไข่แตกหมดเลยไข่มา โอเค ได้ไปบายนี่ เอาไข่มาสามฟองนะตอนแรกผมจะพาลูกชายผมมาด้วย ลูกชายผมไม่มาเลย อืม อันนี้ก็ได้เดือดแล้วนะพี่ๆนะ พาหนึ่ง เทน้ำก่อนโอ้ ทอดไข่นะ ใส่ได้ น้ำใส่ได้พริกนะ ไข่เอามาสามใบใส่ไปใบนึงโอ้โห ก็ มาคนเดียว ก็จะว่าจะทำเมนูแค่ ทอดไข่เจียวใส่ พริกนะครับแล้วก็ต้มด้วย บะหมี่ห่อก็ พอแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ไข่ก็สดแล้วนะครับพี่จะเอาลงก่อน โอ้โหฝนก็มามืดจะดูดิเนี่ย ท้องฟ้าเดียวโอ้โหฟ้าเนี่ยกำลังตุงตุงตุง เออพอดีผมมาหาที่ที่เหมาะๆที่เราจะพัดเราจะทำห้างเนี่ยยังไม่เจอเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้หุงข้าวเสร็จที่เรียบร้อยนะพี่เป็นข้าวสุกแล้วเดี๋ยวผมจะไปกินแล้วนะครับเพราะว่าฝนก็ตกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผม ไม่เดี๋ยวผมจะไม่ทำ หาที่พักนะครับ แล้วต้องรีบกินข้าวก่อนนะพี่ๆนะ ว่าไอ้ รีบกินข้าวก่อน ครับ มีเมนูนี้ก็มีประมาณมีแค่ อย่างเดียวนะครับแล้วก็น้ำน้ำพริกกับผัก ผักนี้นะครับที่เอามานะครับ ก็วันนี้ก็ รีบหน่อยนะเลยมาขึ้นป่าก็จะหาน้ำเจอก็โอ้โห เพราะว่ามันขึ้นเขามันลำบาก ค่อนข้างที่มัน เหนื่อยมากนะพี่นะก็ฟ้าก็ดูที่เมืองคืนนี้นะครับ โอเคไม่เสียเวลาคุณจะกินข้าวกันนะพี่นะ นี่นะครับข้าว เป็นเป็นหม้อเลยนะครับแล้วไข่เจียว นะครับ อืมเปิดจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืมกินข้าวอร่อยมากเลยพี่ ครับตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะพี่ๆนะผมก็จะไปหาที่นอนนะครับเพราะว่าผมก็มาตั้งแต่ เช้าแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่คิดว่าฝนจะตกนะครับก็เลยผมแค่มาจะมาดูที่ที่นะครับผมไม่คิดว่าพอดีว่าฝนจะตกหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าผมจะกลับได้หรือเปล่านะเมื่อกี้ผมก็ได้กินข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ผมจะไปหาที่นอนกันนะครับพี่เพื่อไม่เสียเวลาไปกันเลยนะครับ เพราะมันเป็นรอยตีนว่าเก้งกวางนะน่าจะเป็นกวางนะตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆเนี่ย รอยเดินหากินในป่านะพี่พี่นะ ว่าจะมาทำห้างตรงนี้พี่พี่นะ ตรงนี้มันจะมากิน ไอ้หญ้าพวกนี้มาเพราะน้ำไอ้รังทำมามันอยู่ป่าโน่นใช่ไหม แล้วก็ผมว่าจะทำห้างอยู่ ต้นไม้นี่นะครับพี่พี่นะ ไม่รู้ว่าผู้จะขึ้นถึงหรือเปล่า ลองดูกันนะครับ เขาผู้จะไปหาตัดไม้กับพี่พี่นะ โอ้ไม่น่า จะไม่นานนี่เองนะพี่ปีนะดู เป็นรอยเขาน่าจะมากินนะครับ พอหญ้าพวกเนี้ยนี่นะครับ ขึ้นไปบนยอบนนู่นนี่ครับพี่ปีดูดิ เก่งกวนโอ้โห รอยยังใหม่เลยนะ มันน่าจะหากินแถวๆนี้แหละพี่ปีนะ ตัวในป่าเนี่ย มันน่าจะหากินไม่นาน ว่าสองวันหรือประมาณ เมื่อคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หากิน ป่าลึกเนี่ย ตัวอะไรพอดีผมก็ขึ้นมาได้ ครึ่งนึงแล้วครับแล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้โหแต่ว่าแต่มันเป็นแต่รู้มาไม่ใช่นะครับแต่ว่าไอ้นี่ มันจุดไฟติดนะครับ โอ้ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาถึง บนต้นไม้แล้วนะครับดู โอ้โหสูงมาก น่าจะอยู่ที่สองสามเมตรนะพี่ๆนะ โอ้ ผมว่าผมจะมาทำห้างที่นี่แหละแต่ว่าวันนี้ไม่ทำแล้วละเพราะว่ามันฝนก็ดูเนี่ยโอ้โห ไอ้ฝ่าฝ่าพม่าเนี่ยน่าจะ ไม่ถึงนะฝนน่าแต่ลังเข้าเนี่ยเนี่ยพี่เปียบตีนะ นี่มันจะเป็น ประเทศ ตัวอะไร ประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับพี่เปียบนะ ก็ประเทศพม่านะครับแต่ว่าผมมาเนี่ยไม่ถึงพม่า ระหว่างก็จะแต่ว่าผมอยู่ระหว่างไทยนี่ ว่า ใกล้ๆกับพม่านี่แหละนะครับดูนี่ในป่าลึกป่า นะพี่นะดู โอ้โห วันนี้ก็ผมว่าฝนจะตกให้ผมหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมไม่ทำฝนแล้วล่ะเพราะว่าฝนน่าจะมานะพี่นะ เก็บเพื่อไม่เสียเวลาผมจะพุ่งแปลนอก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเจออะไรหรือเปล่าครับ คืนนี้นอนนี่แหละ บาย ก็ได้พุ่งไปเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวนะครับพี่เป้อาจารย์นี้รอฝนอย่างเดียวถ้าฝนมาเนี่ยผมว่าผมน่าจะเปียกหมดนะ ดูเนี่ยฝันก็ร้องครึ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 ง นานแล้ว ได้ยินกับเมียครับพี่เป้ ตอนแรกผมว่าผมมาถ้าผมผมมาเจอก่อนอ่ะผมจะไปตัดไม้ตัดอะไรได้ทันเนี่ยผมเดินตั้งแต่หาแล้วไล่ที่เลยพี่เป้สิไม่เจอเลยไอ้ที่ว่า ต้นไม้เหมาะที่ว่ามีกิ่งเยอะๆนะแต่ว่าต้นไม้มีเยอะ นู่นจะเป็นลำน้ำนะครับเป็นลำน้ำป่าขึ้นมานู่น แต่ผมมาเนี่ยผมมาฝ่านู่นไงก็ลงมาเจอที่ยอมานู่นแล้วก็ผมเมื่อกี้ผมก็ได้หุงข้าว ทำกับเออหุงข้าวกินกันนะครับเพราะว่ามันหิวมากเลยนะครับอ๋อไม่รู้ว่าผมมาเจอต้นไทรนะครับต้นไทรเนี่ย มันจะมีรอยสัตว์ไม่รู้ว่ารอยสัตว์อะไรนะพี่เป็นนะ ผมว่าน่าจะเป็นเก้งกวางพวกนี้แหละพี่เพชรสิ นี่นี่นี่พี่พี่ได้ยินไหม โอ้น่าจะมา มัน ผมว่าน่าจะมานะคืนนี้มันน่าจะมากิน ลูกไม้ พี่พี่ได้ยินกันปะ นี่นะพี่พี่นะโอ้โหถ้า ทำมานะผมอยากได้พี่พี่ เอฟ ซี ได้ดู ลองไก่มาก อยู่บนเขาเนี่ย พี่พี่ปฏิได้ยินกันปะแต่มันนะกายเจ้าผม เยอะแล้วพอมาอยู่บนเขาไง ไม่รู้ว่ามันมันจะมากิน มันจะลงมากินน้ำหรือว่านะพี่พี่นะ เราลุ้นกันนะครับ อืมถ้าจะผมไกลมาก มันน่าจะ ลงมาหาผมนะ พี เอฟ ซี ในยิงกันปะ ตอนนี้นะครับพี่ๆผมก็ได้มา สำรวจดูต้นไม้ที่ผมจะมาทำห้างนะครับพี่ๆแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะนอนหรือเปล่า กลัวว่าฝนมันจะ มาแล้วก็ผมก็ เอาผ้าผมไม่ได้เอาอะไรมาผมไม่ได้เอาผ้าห่มมาเลยนะครับ ถ้าผมเอาไปใช้มานี่ผมว่าน่าจะมีเก้งมันจะลงมากินน้ำหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนี้ก็เราสัตว์เยอะมากมายเลยนะครับ ก็ผมว่าพรุ่งนี้ผมจะมาทำต่อเนี่ยผมพรุ่งนี้ผมจะมานะครับผมจะมาทำห้างนะครับ ก็ผมว่าผมต้องขอลา เดินทางกลับบ้านก่อนนะครับแค่ว่าผมมาสำรวจดูว่า วันนี้วิวมัน พอมันได้หรือเปล่ามันซ้ำง่ายหรือเปล่าเพราะว่าต้นไม้แต่ละต้นนะครับพี่เพียบดีเวลาเราขึ้นมาทำห้างแล้วมันจะลำบากนะครับเพราะว่าถ้าไม่ไม่มีถ้ากินไม่เยอะเราค่อนข้างที่เรา จะเดินไปนู่นไปนี่มันจะลำบากนะครับดูเนี่ยเปรียบที่นั่นมันจะห่าง นะครับนี่ก็ถ้าเราไปนะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ก็นี่ผมว่ามันน่าจะผมน่าจะทำได้อยู่นะครับว่าผมจะพาลุงชัยผู้เลิก เพื่อสักคนหนึ่งนะครับช่วยกันทำนะครับคนเดียวนี่มันเหนื่อยนะเพียบที่นะเพราะว่า ก็ดูมันสูงมากนะครับ ก็ ผมว่าผมต้องขอลากลับบ้านก็เจอกับ คลิปวิดีโอหน้านะครับ เปรียบสีคนไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทางคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย